ชีวิตคนเราจะสุขสบายถ้าเกิดว่าเราเข้าใจโลกจริงไหมฮะ สวัสดีครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนผมได้ไปโรงพยาบาลพุทธโสธรที่แปดริ้วก็ได้พบกับคุณหมอท่านหนึ่งนอกจากจะปรึกษาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วท่านยังได้คำแนะนำที่คิดว่าดีมากเลยนะฮะ วันนี้ก็ขอเอามาเล่าต่อ หมอท่านบอกอย่างนี้ครับ ว่าที่เราเดือดร้อนสำหรับใครบางคนน่ะส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราไม่เข้าใจโลกแห่งความเป็นจริงนั่นเอง อย่างเช่นวันนี้แล้วเราคิดว่าอะไรจะมีความสำคัญมากกว่าสุขภาพน่ะหรือ ทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ชื่อเสียงเกียรติยศครอบครัวลูกหลานทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยเชื่อปะสำคัญน้อยกว่าสุขภาพเราทั้งนั้นแหละครับ ลองถ้าใครสุขภาพไม่ดีเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดกล้ามเนื้ออ่อนแรงหมอนรองกระดูกทับเส้นสโตรกอัมพฤกษ์อัมพาตมะเร็ง <laughs> หรือว่าป่วยติดเตียง ถ้าเปิดจังหวะให้พวกโรคแบบนี้มาเยือนชีวิตก็จะย่ำแย่ไม่สามารถจะไปดูแลสิ่งอื่นๆที่ว่ามันได้เลยนะฮะ และจะว่าไปแล้วทุกวันนี้หลายต่อหลายคนครับให้ความสำคัญแบบผิดฝาผิดตัว เราให้น้ำหนักกับเรื่องอื่นๆมากกว่าเรื่องสุขภาพ ทั้งที่จริงแล้วโลกเราในวันนี้สิ่งที่จะทำให้สุขภาพเสียน่ะมีเยอะกว่าแต่ก่อนมากเลยนะครับ ทั้งอาหารการกินที่มีแต่สารเคมีมีเชื้อโรคมีผลเสียต่อสุขภาพเราเขาก็มีกลอุบายมาหลอกล่อให้เราซื้อ <laughs> พวกเราก็โซ้ยกันแบบไม่เป็นห่วงชีวิตอากาศที่เราหายใจก็ไม่บริสุทธิ์เหมือนก่อน ภาวะทางเศรษฐกิจก็บังคับให้เราเครียดแบบรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างก็ทำให้เราติดกับดักรักความสุขสบายแบบไม่ต้องออกกำลังกายหรือว่าออกแรงเลย สภาพโดยรวมก็คือว่าคนเราในยุคนี้อ่อนแอกว่าคนยุคก่อนๆนะครับ และเรายอมรับกันบ้างหรือไม่ว่าหลุมพรางแห่งค่านิยมผิดๆก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน เรากำลังแข่งขันให้ความสำคัญกับฐานะเงินทองจนเกินความพอดีอยากมีนู่นมีนี่นั่นนอกเหนือคนอื่นหรืออย่างน้อยก็ต้องทัดเทียมกัน ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่เหมาะไม่จำเป็นสำหรับเราก็ได้ คล้ายๆกับว่าเขามีเราก็ต้องมีเขาไปเราก็ต้องไปดังนั้นหลายคนก็เลยโฟกัสผิดจุด ยอมที่จะเอาสุขภาพไปแลกกับความต้องการลวงตาหมดท่าเลยไหมครับกว่าจะเห็นความสำคัญเห็นความจำเป็นบางทีมันก็สายเกินไปนะสิ หมอก็ยังพูดถึงเรื่องโควิดครับว่าถ้าใครมีร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอและก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไปสัมผัสรับเชื้อตรงๆจากคนอื่นโอกาสติดน่ะน้อยมากหรือว่าถ้าติดแล้วก็มีโอกาสหายได้ด้วยระบบภูมิต้านทานในตัวเอง ดังนั้นวันนี้ถ้าเราหันมาใส่ใจดูแลตัวเองให้มากๆเข้าไว้จะดีกว่านะครับอย่าเครียดแล้วก็พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอดูแลอาหารการกินการออกกำลังกายใช้ชีวิตให้ผ่านในแต่ละวันอย่างมีความสุข ใครที่ทำอย่างนี้ได้นี่แหละครับคนที่น่าอิจฉาที่สุด จริงไหมฮะ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์